สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชควันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ขอโทษด้วยที่วันนี้เช้าเมื่อเช้าติดคิวดูดวงค่อนข้างแน่นตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ 9 โมง ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย เดี๋ยว อัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะพักเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเริ่มดูดวงต่อ มาดูกันนะคะว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไร เริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความอุดมสมบูรณ์เราในวันนี้ คือได้ตังค์เต็มกระเป๋านั่นเองนะคะ วันอาทิตย์ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขแบงค์อะไรก็ได้ในกระเป๋าสตางค์หยิบขึ้นมา1แบงค์ซื้อเลขแบงค์อันนั้นเลยจะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายหรือจะเอาผลรวมของเลขแบงค์มาก็ได้ค่ะ นี่สำหรับวันจันทร์นะคะ อันนี้ที่เราพูดกันเป็นแนวทางกว้างๆเอาไปซื้อได้ทุกหวยนะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็พฤหัสแก้วแนะนำว่าวันนี้อังคารและพฤหัสให้ซื้อเลขทะเบียนรถ หรือเลขยานพาหนะ นะคะ สมมุติบางคนเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศต่างเมืองหรือต่างเขตเนี่ยที่ต้องนั่งรถเมล์สมมติไม่มีรถตัวเองก็เลขตั๋วรถเมล์หรือสายรถเมล์ที่ขึ้นก็ได้ หรือยอดตั๋วรถบัสก็ได้หรือไฟบินก็ได้นะคะ หรือถ้ามีรถสมมติว่าในกรณีมีรถหลายคันให้เลือกคันที่ใช้ประจำที่สุดนะคะสำหรับอังคารและพุธอังคารและพฤหัส ส่วนพุธให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามทะเบียนบ้านย้ำนะคะ เลขที่อยู่อาศัยตามทะเบียนบ้าน บางคน ตัวนอนอยู่บ้านหลังนึงทะเบียนบ้านอยู่ที่นึงบัตรประชาชนที่นึงแก้วเป็นอย่างนั้นแก้วก็เลยย้ำว่าให้เอาบัตรประชาซื้อที่อยู่อาศัยตามทะเบียนบ้านค่ะ เอาเลขที่อยู่บนทะเบียนบ้านอะเลขบ้านอะ ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบเพราะตัวเองจะได้โชคได้ลาภจากความมั่นใจและเซนส์ตัวเองค่ะ นะวันศุกร์เลขตัวเองชอบนะจ๊ะส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขของคุณพ่อคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์นะอันนี้เป็นแนวทางทั้งหมดทั้ง7วันย้ำนะคะวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณพ่อหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนวันนี้คลิปมาสั้นๆยังไม่ได้กินข้าวไปกินข้าวก่อนแล้วก็วันนี้มีหวยมาเลก็ขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ